คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องขุนศึก ซึ่งในวันนี้มีฉากที่เบนซ์พรชิตาต้องโดนกลั่นแกล้งจากพลอยเชอร์มานจนตกน้ำตกท่าและเนื่องจากช่วงที่ถ่ายทำเริ่มเข้าหน้าหนาวพอดีอุณหภูมิของน้ำจึงค่อนข้างจะเย็นเยือก
กลัวดำมากกว่า หนาวมีผ้าห่มแต่ดำอ่ะ มันอยู่นาน
แอะ แต่ดูเหมือนว่าความเยือกของน้ำจะไม่ได้สร้างความหวาดหวั่นใดๆให้กับเบนซ์พรชิตาเพราะสิ่งที่ชีกลัวยิ่งกว่า คือความดำ แอะซึ่งเจอยากจะบอกว่า กลัวช้าไปไหมคะเนาะอ่ะอ่ะอ่ะ คุณผู้ชมคะและแล้วก็ถึงเวลาถ่ายทำ แม้จะกลัวดำแต่ด้วยคำพูดบางคำจากปากพลอยเชอร์มาน ก็ทำให้พรชิตานั้นถ่ายฉากนี้แบบไม่มีเทค
ความเย็นทำให้ไขมันหดตัว แล้วมันทำให้เราผอมลง
เอาใหม่ตั้งแต่แรกเมื่อกี้เนี่ย เพราะเราเป็นมิตรกันมาแต่เล็ก
เพราะเราเป็นมิตรกันมาตั้งแต่เด็ก ฉันจึงรู้ดีว่าแม่ว่ายน้ำไม่เป็น เพราะเราเป็นมิตรกันมาตั้งแต่เด็ก ฉันจึงรู้ดีว่าแม่ว่ายน้ำไม่เป็น เพราะเราเป็นมิตรกันมาตั้งแต่เล็ก ฉันจึงรู้ว่าแม่ว่ายน้ำไม่เป็น
ฉันจึงรู้ดีว่า
ฉันจึงรู้ดีว่าแม่ว่ายน้ำไม่เป็น
แม่น้อยเป็น
ไม่เป็นไรเย็นดี
ทอด้วยทฤษฎีความเย็นทำให้ไขมันหดตัวทำให้เบนซ์พรชิตา รีบตกไปลอยอยู่ในน้ำแม้พลอยจะท่องบทไม่ได้ต้องรอคอยนานสักแค่ไหนเบนซ์ก็ไม่บ่น ขอเพียงแค่ไขมันละลายไปกับความเย็นของน้ำสักสองสามขีดก็พอใจ แอะเบนซ์คะก่อนไขมันจะลดเจ๊เกรงว่าไข้มันจะกินซะก่อนเนี่ยสิคะนะอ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 ัง คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องต้มยำลำซิ่งโดยในวันนี้จะมีการถ่ายทำฉากถ่ายแฟชั่นบนเรือซึ่งเป็นฉากที่สร้างความตื่นเต้นให้กับนักแสดงทุกคนเนื่องจากจะได้เปลี่ยนบรรยากาศลงเรือกันบ้าง การทำงานจึงเป็นไปด้วยความคึกคักสนุกสนาน
ถอยไปนะท้ายเรือถอย บิดท้ายออกไปบิดท้ายออกไป ปั้งแรก
แอะ
อ๋อ นี่คือถ่ายให้รอตังลงแค่นั้นแหละ
แค่
พี่ชมพี่ชม
อืมอืม ดูจากพฤติกรรมของนางเอกละ ดูสนุกและก็คึกคัก พร้อมทำงานมากเลยนะคะชมพู่
ใจมันเต้นปักตึก
คุณผู้ชมค่ะ ถึงแม้ว่าชมพู่นั้นจะดู ซึม หงอย อ้อยไส้ ไม่พร้อมทำงานแต่ประการใด แต่นักแสดงคนอื่นๆเรียกได้ว่าฟิตเปรีย เอ๊ะเอ๊ะฟิตเปรียมากมีทั้งนอนในเรือ มีทั้งนอนบนเรือ ไม่ได้กระตือร้นกับการทำงานเลย แล้วอย่างนี้นางเอกอย่างชมพู่จะรอดไหมเนี่ย อ้าวชมพู่หายไปไหนแล้วตะกี้ก็ยังเห็นอยู่เลย เออเออ ที่แท้ก็นอนแผ่มันบนเรือเลยแล้วเนี่ย เออเออเอาแต่นอน นอน นอน ไม่มีใครสนใจทำงานทำการเลย เอ๊ะพี่คะ ถ้าง่วงกันขนาดนี้ เจ๊ว่าแยกย้ายกลับบ้านก็ไปนอนเลยดีไหมคะเนี่ย
นอนนอนมองอนใส่ก่อนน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 อนมองอนใส่ก่อน
วัดธรรมมงคลนะคะอยู่ที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งค่ะกำหนดจัดงานบวชเนคขมมะถือศีลแปดก็ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานสวดลักขีบวชชีหมื่นคนนะคะแล้วก็บำเพ็ญกุศลอายุวัฒนมงคลเก้าสิบสองปีให้กับหลวงพ่อวิริยังนะคะระหว่างที่หกถึงเก้ามกราคมนี้สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ค่ะ
ครับ และนี่คือเรื่องจริงของคนบันเทิงในวันนี้นะครับลาไปด้วยข้อคิดของคุณอาวัยพจน์เพชรสุพรรณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปีใหม่ปีนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้อย่าได้จนด้วย ครับขอบคุณครับ